สวัสดีครับแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน วันนี้ 22 กรกฎาคม 2566 พบกับการทัศนะและน้องยูกิไหทองคำที่ตลาดรันเวย์เคหะร่มเกล้านะขอรับไกลๆไปให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมไม่ได้ไปก็ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอรอไลฟ์สดกดเข้ามาได้ที่นี่เพจน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำไม่ผิดหวังเช่นเคยครับ บ่ายวันนี้เช่นกันงานบวชนาคตัวน้องยูพี่ใหญ่กับรถแห่ไหทองคำอินคอนเสิร์ตส่วนเพลงยะตัวกันเถาะ พี่ลำไยไหทองคำและยูกิไหทองคำพบกันได้ที่เพจยูกิไหทองคำวันนี้ พร้อมเข้าไปรับชมรับฟังกันได้บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยให้กำลังใจกันโลดเด้อ และอีกงานน้องยูกิเดินทางไปบันทึกรายการ 3 เทปด้วยกันที่ตึกแกรมมี่โกลด์กับรายการดวลเพลงชิงทุนถึงเวลาอีหลาจะได้ร้องเพลงให้กับครูสลาคุณวุฒิฟังและคอมเมนต์ ก่อนหน้านั้นครูเคยพูดเอาไว้ว่าถ้ามาอีสานต้องรู้จักนักร้องกิเพ็ญผกา ผู้มีความพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและร้องเล่นเต้นรำหมอลำอินเตอร์หมอลำยุคใหม่ต้องยกให้หนูยูกิเพ็ญผกา ส่วนเรื่องราวเนื้อหาจะเป็นอย่างไรครูจะคอมเมนต์หรือพูดคุยกับอะไรกับน้องยูกิเราติดตามได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะขอรับ ฝากให้กำลังใจพี่ใหญ่น้องยูด้วยนะครับอย่าตั๋วกันเถาะวันนี้ ปล่อยลง YouTube ไปเรียบร้อยเข้าไปชมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ใครได้ชมได้เชียร์แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆบอกสมาชิกของเราด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาถึงช่วงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่าถ้าเราเจอเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ก็ให้ทำอยู่2อย่างคือ 1. ปล่อยมันไปและ 2. คืออยู่กับสิ่งนั้นด้วยความเข้าใจในแบบที่เราทุกข์ใจน้อยที่สุด กับสิ่งที่เราทำและเป็นอยู่เราต้องไม่ทุกข์ใจมากเกินไป เราพยายามแล้วแต่ผลลัพธ์มันได้เท่านั้นจริงๆอย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่ทุกอย่างในตอนที่เรายังสามารถทำได้เพื่อในวันหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ในตอนนั้น เรามีเวลาทำแต่เราไม่ทำ กำลังใจมีไว้แบ่งปันช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไปวันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ